สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
ตอนที่ยี่สิบสามการเดินทางที่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงที่ทำงานโรงงาน และทางโรงงาน ได้พาพนักงาน ไปเที่ยว พวกเขาจะไปปีนเขากัน ซึ่งปกติแล้ว เขาที่พวกเขา จะไปปีนก็ดังพอตัว มีคนเยอะมาก แต่เรื่องนี้ทำให้ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ว่า มันคือ ขนาดผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วเพิ่งนึกได้ ว่ามันน่าจะผี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในวันที่ไปปีนเขามันมีเหมือนกับว่าเป็นเขาสองลูกติดกัน เขาลูกแรกปีนง่าย จึงกางเต็นท์กันที่นั่น แล้วผู้หญิงก็จับ คู่กับเพื่อนสาวเป็นสามคน พนักงานคนอื่นก็ไปเที่ยว เรื่องมันเกิดตอนที่กำลังปีนเขาลูกที่สอง ทั้งสามได้ใช้เวลานานกว่าจะขึ้นมาได้ ทำให้สามคนบ่นออกมา เหนื่อยให้ตายทำไมพวกเราต้องมาที่นี่ ที่นี้ ด้วย แล้วทั้งสาม โรงงานขึ้นมาถึงบนสุด บนยอดเขาก็มีคนอยู่เช่นกัน และเมื่อถึงเวลาลง พวกนางทั้งสามก็ลงกันไประหว่างที่กำลัง ลงขอบอกเลยว่า เขาบอกก่อนว่าเวลาในตอนนี้เป็นเวลาช่วงเช้ามืด ลงมาได้เห็นเด็กสามคนวิ่ง ไปเพื่อนได้พูดเราตามเด็กนั่นไป น่าจะเป็นเด็กแถวนี้น่าจะเป็นทางลัด เด็กพวกนั้นใส่ชุดแบบที่เด็กไทยสมัยก่อน ใส่ มีโจงกระเบน ตอนตามไปก็ไม่คิดอะไร แล้วเมื่อตามไปก็หลงป่า เอาจริงมันไม่ใช่ป่าแต่เหมือนทุ่งราบ และทั้งสามก็หาเด็กไม่เจอ ระหว่างทาง ไปมีเพื่อนคนหนึ่งเกือบตกหน้าผา แล้วดีที่ช่วยไว้ได้ทัน แล้วก็เจอรอยเท้าเหมือนเสือ รอยเท้าค่อนข้างใหญ่ หาทางไม่เจอสุดท้ายหมดแรง ก็นอนลง นอนกองกับพื้น ทั้งสามได้พักลง แล้วเธอก็ได้คิดถึงหลวงพ่อที่เธอเชื่อ ว่า ช่วยลูกช้างด้วย แล้วก็มีเสียงคนเดินเยอะมาก ทั้งที่สามคนนี้แค่นิดเดียวก็เจอแล้ว แต่ไม่เจอ แล้วขอหลวงพ่อช่วยแล้วทั้งสามก็ได้กลับลงมาจากเขา <laughs> สรุป ผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วเพิ่งนึกได้ว่า น่าจะเป็นผี